ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคุณเล็กลูกเพจมายัง
อ่าลูกเพจเริ่ม ยังไม่มา มาแล้ว
เดี๋ยวรอลูกเพจก่อน พี่สวัสดีค่ะ พี่ทำอะไรอ่ะ คาแรคเตอร์
อ่าสีน้ำมะเกลือ
ใช่ไหม สีน้ำมะเกลือ
มาแล้วครับลูกเพจเริ่มมาแล้วครับ
อ๋อมันเป็นสีดำเพราะสีน้ำมะเกลือเหรอ
ครับ สีน้ำมะเกลือ
อืม อันนี้พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อทวีสว่าง
พี่ทวี เป็น ช่างแกะเออ
ช่างแกะ แกะสลัก
ช่างแกะอิสระด้วย
ครับ
แกะทุกอย่างที่อยากแกะเงี้ยเหรอแล้วก็ไม่แกะทุกอย่างที่ไม่อยากแกะ
ได้ ได้
<laughs> อารมณ์ศิลปิน
อารมณ์
อ่าเรามาเจอ
แล้วแต่อารมณ์
โอ้โห
พี่ทวีที่เชียงใหม่นะคะตอนนี้เรามาอยู่เชียงใหม่
ครับ
แล้วก็เดินผ่านร้านพี่แล้วก็โอ้โหเห็นงานพี่เขาสวยมากก็เลยจะแวะให้ลูกเพจช่วยกันดูเนาะ
สวย
ใครสนชอบช้างไม้อ่ะ นี่ก็จะมีงานของของพี่เขาที่เป็นผลงานที่แกะแล้วอันนี้พี่แกะตามออเดอร์พี่แกะตามจินตนาการพี่แกะตามอะไร
จินตนาการ
จินตนาการอยากแกะอะไรก็แกะเงี้ยเหรอ
ครับใช่ครับ
อืม
มีมีช้างตรงนี้ด้วยพี่
แกะป่าก็มีนะเนี่ยเป็นภาพป่า
เป็นภาพป่า
อ๋ออันนี้คือ
ธรรมชาติ
คือได้ไม้มาแล้วไม้มันเป็นทรงนี้ใช่ไหม
ได้มาจากธรรมชาติ
สวยเนาะ อย่างอันนี้อันแพงไหมคะ อันนี้อันเนี้ย
นั้น นี้สองหมื่นสอง
สองหมื่น
สองหมื่นสองนะครับ
ครับ
แต่งานละเอียดมาก
ชอบ ชอบอันนี้อ่ะ
อันนี้ห้าพันห้า
ถ้ารถแล้วพี่เอาเลยได้ไหม
ห้าพันครับเอาเลยได้
<laughs>
<laughs> ติดรถไปเลย
สวยเนาะมันมีลิงด้วยนะ
ที่แรกคนจีนเมื่อวานนี้คนจีนจะเอาไปแล้วมันมันเกินสิบห้าโลเลยไม่รู้
ครับ
อ๋อมันหนักใช่ไหม
อืม
เพราะว่าผมยก
ลูกเพจสวยไหม
โอ้ไม้ สวยครับมีมีรูปเพจเข้ามาบอกว่าสวยมากครับ
ห้าพัน อยากได้อ่ะแต่ทำยังไงดี
<laughs>
มี
อ่ะ
หูหูแขวนยกใส่รถไปได้
บินมาอะไร
ฮะ
ขึ้นเครื่องเหรอโหลดไปเหรอ
ไม่ใช่ถ้ายกใส่รถไปก็ได้เลย
โอ้เดี๋ยวไอเบลกลับขอไอเบลกลับ
อ่าอ่าเรียบร้อย เรียบร้อ
เรียบร้อย
ย
มีวิธีแล้ว
อ๋อ
ลูกเพจดูนะมันมีลายไม้อยู่ตรงนี้ด้วยนะ
ครับ
เห็นไหมเหมือนเปลือกไม้นะ
อ่ะ
เป็นไม้ธรรมชาติ
แล้วก็เป็นตอไม้นะเป็นเถาวัลย์เป็นช้างดูดูลายช้าง พี่พี่เขาแกะยังไงเนี่ย
โอ้พี่จะ
เนี่ยแหละเครื่องมือ
ฮะไหนเครื่องมือไหนดูเครื่องมือดิ
พี่มี
นี่นี่นี่เครื่องมือ
โอ้ตาย
อืม
เห็นอย่างนี้ใจละลายอ่ะไปไหนต่อไม่ได้แล้วเนี่ย
อืมเนี่ยใช้ขนช้าง
อันนี้ทำขนช้างเหรอ
ครับขนช้าง
ไหน
เก็บรายละเอียด
ทำยังไงอะพี่
แซะ
แซะแซะแซะค่อยไปค่อยไปแล้วละ
อ๋
ค่อยแซะ
อ
อันนี้ไม้อะไร
ค่อยแซะ ไม้สักหมด
ไม้สักเหรออ๋อ
ครับ
งานละเอียดมาก
ไอ้ต้นต้นไหนขายดี อย่างนี้ขายดีไหม
อันนี้ขายดี
อันนี้ขายง่ายใช่ไหม
ติดอะไรมันจะเด่น
มันจะเด่น
ติดอะไร
ทุกเพจถามว่าชื่อร้านอะไรร้านพี่มีชื่อร้านไหม
ไม่ใช่
ชื่อร้าน
ครับ
ไม่มีชื่อ
ของพี่ของพี่ก็
ร้านร้านอี
ไม้ไม้
เฮือนใจยอง
พี่
เก่า ไม้เก่าสีงามเมื่อก่อน
ชื่ออะไรนะ
อ๋อ
ไม้เก่าสีงาม
ไม้เก่าสีงา
คือต้องบอกว่าเราอะมากินข้าวกันที่
เฮือนใจยอง
เฮือนใจยอง
เดินใจยอง
ที่เชียงใหม่ครับใกล้ๆกับสนามบินแล้วเราก็มาเจอร้านพี่ร้านของคุณพี่เขาเนี่ยอยู่ติดกับ
พี่ทวี
ร้านอาหารเลย พี่ทวี
อ่า แล้วเราก็เลยถามว่าพี่เขาแกะเองไหมปรากฏว่าพี่เขาบอกเขาแกะเอง
ครับ
เป็นช่างอะไร
แกะตามอะไรแกะตามจินตนาการเดี๋ยวนี้ไปดูช้างดิช้างเขาไม่ได้
นี่เป็นหมื่น
ครับ
มีสี่ขานะเขามีห้าขา
อันนี้ผมว่าสิบห้าโลไม่ถึง
อ่า อันนี้คิดว่าคงไม่สิบแปดบวกนะครับ
ตรงนี้สันกำแพงเนาะพี่
ประมาณประมาณเจ็ดแปดโลคนจีนเขา
พี่หูอยากเอาอ่ะ
ให้ดูรายละเอียด
ของหลายอย่าง
จะเอากลับยังไง
อย่างนี้
ก็เดี๋ยวกลับมาของเรา
ของช้างนี่ มีขาที่ห้าด้วย
ห้าพันพี่เอาลดให้
อืม
แถมกระต่ายตัวหนึ่งได้
ทีแรกคนจีนคนจีนจะเอาไปเมื่อวานนี้พอดีของเขาหลายอย่าง
นี่ครับ
พี่ดูนี่ดิ
ของ
เป็นอะไร
เอออันนู้นกับอันนี้ราคาเท่ากันไหม
ไหน
เรื่องนั้นสวยจัง
นั่นน่ะ
โอ้อันนั้นเหมือนกัน
เห็นไหม
หมื่นเก้า
อันนั้นเท่าไหร่นะ
ตัวไม้มันแพง
อันนั้นเท่าไหร่นะ
หมื่นเก้า
เป็นเก้า
หมื่นเก้า
พี่ดูดิละเอียดมากพี่เล็กพามัน
พี่เล็กต้องเข้าไปไลฟ์ว่า
ลดเหลือประมาณ
นี่ก็
โทษนะครับ
หมื่นเจ็ด
ช้างเหมือนกัน
ไม่แต่ดูพี่พี่ดูความละเอียดนะ
อันนี้ไม้อะไร
พี่มีกวางด้วย
ไม้สักเนี่ย
ฮะ
มีช้างอยู่ในนี้
ไม้จากล่างนั่นไง
มีลิงด้วย
ไม้สักนี่นะ
นี่มีช้างอยู่ซ่อนอยู่
แล้วทำไมมันถึงแพง
มีช้าง
ในนี้ด้วย
อันนั้นไม้เป็นต้น
อยู่หนึ่งสอง
เออเดินอยู่ริมผา
ใหญ่แล้วก็ เรามาฝัง
โหทำไงวะเนี่ยดูสิ
อ๋อ
ละเอียดมาก
ละเอียดมากคือมันซ้อน
ไม่มาเก็บ
มันเอาแบบเอาจากข้างในอ่ะ
ก็คือไม้แพงกว่านั่นเนาะ
แบบค่อยๆออก
ตัวนี้เป็นไม้
ครับ
มาเรื่อยๆพี่เล็กดูดิ
ธรรมชาติ มันเหลือมันเหลือใช้ละ
มันมันเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ
มันเศษเศษ
สามมิติ
แต่
ไม้
อืม
อันนั้นมันคือไม้ต้นใช่ไหม
ทำไม้ต้น
แต่อันนั้นน่าสวย
เอามาฝัง
พี่ดูมีช้างเดินอยู่ข้างในด้วย
เป็นแว่น
เนี่ยมีลิงมีช้างมีกวาง
ดูดิดูเขาแกะดิ
อืม
นี่
อืมเป็นไม้อ่ะ
นี่เหมือนเดินบนพาเหรดเลยอะ
นี่
และดีเทลนี่ช้างงวงเกี่ยวกันอยู่
ดีมากเลยนะ
พันกันอยู่
กินน้ำ
ไว้ ตั้งโต๊ะตั้งอะไร
มีต้นมงต้นไม้เออ
ทำงานที่ทำงาน
อืม
ละเอียดมาก
สวยเนาะ
ไอ้ไอ้ตัวนี้นี่ส่วนมากก็ขายดี
อืม
นี่ดูดูนี่
มันได้อารมณ์
ดูเพจ ม้า เมื่อกี้เหมือนม้าลอยได้เลยอ่ะ
ไป เดี๋ยวเดี๋ยวดูวันวันจะกลับก่อนค่อยคิดก่อน
พี่จะปล่อยได้ไหมเดี๋ยวมาเอา
ก็ ส่งถึงที่ก็ได้
ส่งได้ใช่ไหม
ส่งได้
อืม
ชิปปิ้ง
ทำไม ไอเนี้ยมัน
เอาเขาตีลังมาเลย
ไอเนี้ยมันอย่างนี้เลยนะ
ตีลังหมด
เอาแล้ว
ชิปปิ้งรับผิดชอบหมด
ได้แล้ว พี่จันเอาแล้ว
กลัวกลัวเถาวัลย์หลุด
ไม่มีอะไร ภูเก็ตหาดใหญ่ส่งหมดหมดแล้ว
เดี๋ยววัน
เดี๋ยวค่อยมาดู
วันวันวันศุกร์
ไอเบลมาเมื่อไหร่เหรอ
ไอเบลมาวันเสาร์
งั้นจะจ่ายตังค์มาก่อนแล้วค่อยมาเอาพี่กลัวพี่เขาหลุด
ไม่หลุดล็อก
ไม่รู้หรอก
พี่จะไม่ปล่อยไปให้คนอื่นนะ
ดู
มัดจำไว้ก็ได้ สองพันก็ได้มัดจำไว้แล้วที่อยู่ฝากไว้
เดี๋ยวมาอีกทีก็ได้ตอนเย็นเนี่ย
ไม่เดี๋ยวมาอีกทีเย็นๆนี้ก็ได้
อืม
ไปดูโน่นกันก็ดี อืม
อืม
งานของเรา
<laughs>
ไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือนใครใช่ไหม
อืม ไม่เหมือนใคร
นี่มี
ช้างในนี้
นอกจากช้างนอกจากแกะไม้แกะช้างเนี่ยมีนี้ด้วย
ชอบแล้วน่ะ เวทรับหิ้วรับหิ้ว
รับหิ้วเออรับหิ้ว ไม่ได้พี่เรากลับไม่ได้
อันนั้นอะไรลิงนะ
ลิงนี่ ไม่ช้างข้างในนี้แกะไงเนี่ย
เออ ไม่ค่อยเจองานแบบ
มันไม่มีชิ้นส่วนไหนที่หลุดเลยใช่ไหม
อันนี้อันนี้เป็นรากใช่ป่ะ
หลุดหนึ่งหลุดเหมือนกัน
ก็มีหลุดแล้วก็ติดอย่างเงี้ยเหรอ
ต้องระวัง
อันนี้เป็นรากป่ะ
เป็นตอไม้
เป็นต่อไม้
เป็นตอไม้
พี่ไม่เรียนจบมาเหรอหรือว่า
อืม
ไม่ได้เรียน
ไง พ่อเป็นช่างแกะ
ญาติเดียวกันเมื่อก่อนก็ ทิ้งไปหมดแล้ว
เหรอ
มีที่เหลือหลงเหลืออยู่
อืม อ
อืม
ไปเรียนที่ไหน
ืม
ไม่ได้เรียนเรียนจาก
พี่หลงอยู่เหรอเนี่ย
ที่ญาติเดียวกันนะ
คือเป็นลูกมือเขาก่อนใช่ไหมเขาสอนใช่ไหม
ใช่ใช่ ปีสองปีแล้วก็ออก
อืม
แล้วก็มาทำเอง
มาหาประสบการณ์ประสบการณ์เอง
วาดเองคิดเองออกแบบเองใช่ไหม
ใช่ใช่ มันต้องมันต้องวาดก่อนขึ้นร่างขึ้นโครงร่างก่อน
เพราะว่างานมัน งานมันชัดเลยมันไม่เหมือนใครไง
มีลิงเป็นครอบครัวเลย
เอาอันถ้าเรามีแบบ
จะซื้อไปไว้ไหนเนี่ย
เหมือนแบบนี้นะ
ฮะ
เอาไว้ไหน
ยังไม่รู้
ความชอบความชอบ
เขี
<laughs>
ก่อน
ยนลายแล้วก็แกะได้
อยากได้ไว้ก่อน
เอาความชอบมาตั้งก่อน
เลย
อืม
ง่ายๆแบบนี้นะลายไทย
อ่า ง่ายใช่ไหม
สาย
แล้วก็มีแบบแบบ
ง่ายไปเลยล่ะ
สายบูชาเทพนะครับพระพิฆเนศนะครับ
เดิมแบบเดิมนั่นแหละแล้วมีแบบใหม่ขึ้นมา แต่ซ้ำแบบเดิม ถ้าแบบนี้พวกนี้คุณ
สวยละเอียดละเอียด
ต้องจินตนาการไปเรื่อยๆ
เนี่ยอันนี้หักก็แบบเนี่ย
อืม
หรือว่าลอย
ก็ต่อได้
หล่อได้เหรอหักก็ต่อเนี่ยเหรอ
ไอ้เวลาความความสะอาดก็ไดเป่าผม
แต่กลัวกลัวมันหักกันมาถ้าไม่สวย
ชิปปิ้งให้คนชิปปิ้ง
ใช้ ใช้แปรงเล็กๆกันเนาะ
อ่า
พี่อู๋มาดูเนี่ย พี่อู๋มาดู
นี่เดี๋ยวให้ดู
เก่าเนี่ย
ดีเทลของม้าครับ
เกาหู
เนี่ยใกล้ๆเนี่ย
เก็บตังค์เลยเท่าไหร่แม่ว่า
โอ้ละเอียด
มันต้องใส่ลีลามันต้องใส่อารมณ์
มีความลายผิวม้าลายขนม้านะครับ
คิดแล้ว
ละเอียดมาก
เหมือน เนี่ย
อยู่ที่ไหนอยู่ที่เชียงใหม่ครับ
พี่ช้างกินกล้วย
อย่างที่บอกครับเรามากินข้าวกันที่
อ้าวนี่ไงเนี่ยต้นกล้วยเนี่ย
เฮือนจ่ายยอง นะครับร้านเฮือนจ่ายยอง
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมใช่ป่ะ
ที่ใกล้ๆกับสนามบินเชียงใหม่นี่แหละแล้วเราก็พอดีว่าร้านของคุณพี่เขาเนี่ยตั้งอยู่
อ่า เนี่ยต้น อ่ะแล้วเขาจินตนาการว่าต้นไม้ต้นนี้คือต้นอะไรอ่ะพี่
ด้านหน้าของ ของร้าน เราจอดรถเดินมาเห็นพี่จันเห็นพี่จันก็เลยอยากจะเข้ามาดู
ต้นเนี่ย
นะครับนี่อันนี้ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่ง
น้องก็ไม้ดินจะทำ ต้อง
ที่ใหญ่มาก
เรียนต้องมีต้นอะไรต้องมีจินตนาการ
อ่าแพงไหมก็ราคาตามคุณภาพครับอย่าง
เมื่อก่อนเมื่อก่อนมันมีง่ายๆเนาะ
ชิ้น
ข้างในมัน
ชิ้นนี้
ฝึกเราได้ตั้งแต่
เต็มด้วยนะ
ไปไม้แต่เด็ก
อ่าเมื่อกี้ที่เราให้ดูตรงนี้ ชิ้นนี้คือหมื่นเก้านะครับ
ต่อไปก็ทำยากขึ้นเรื่อยๆ
ฟางเกาอยู่
เชียงใหม่ใช่ครับอันนี้ชิ้นนี้หมื่นเก้านะครับ
อันนี้เป็นเป็นเป็นลายจีน
ขนาด
เหมือน
ที่เขาเอาไปเนี่ยเขาบางคนเขาเอาไปทาชาแลกไหม
ประมาณสองฟุต
อันเล็กก็เป็นอย่างนี้
นี่ฮะแล้วดูดีเทลรายละเอียด
แล้วก็ต่ายพี่โดเท่าไหร่
สมราคาครับบอกเลยว่าสมราคาอ่ะ
อันนี้สอง
พี่อู๋ไม่เอาอ่ะ
อันนี้
ฮะ
เดินซื้อให้
นี่ครับ
ไม่รักนะเหลือตัว
ไป
ชิ้นนี้สามหมื่นห้านะครับ
เดียว มาห้าตัวเหลือตัวเดียว
ค่อนข้างใหญ่กว้างประมาณเมตรนิดๆ
เราจ่ายเงินยังไงอุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
ใบมะขามเอ้ยใบมะม่วง
นี่นะครับ นี่สามหมื่นห้านะครับ
ดูดิมีมือด้วย
อยู่ตามรายละเอียดอ่าผมผมบอกอย่างนี้ดีกว่าพี่
น่ารัก ปักเงินปักปัก
ว่า
ถ้าถ้าลูกเพจนะครับ
เงินปักทอง
อยากจะ
ทีแรกจะไม่ขายนะ
<coughs> มาที่ร้านนี้นะครับถ้ามามาที่เชียงใหม่อ่ะ
แต่นี้
ก็คือมาที่
ศูนย์เก้าศูนย์
พร้อมเพย์เหรอ
อ่าร้านอาหารชื่อเฮือนใจยอง นะครับเฮือนใจ ยอง นะครับ มาที่นี่ได้เลย
ตามมันก็ดีอยู่ด้วย
ที่เป็นคนแก่แต่ตามทั่วไป
แล้วก็ร้านจะอยู่ตรงนี้เลยอยู่เนี่ยอ่ะ
ไม่ได้ใช้ใช้ไม่ได้
อันนี้คือป้ายร้านเฮือนใจยองเนี่ยเป็นร้านทางเข้านะฮะ
แล้วจากที่ไปไหนมา
ริมถนนซุปเปอร์ไฮเวย์นะฮะเข้ามาแล้วก็มาในลานลานจอดรถนะครับ
อ่า
ร้านพี่ก็จะอยู่ข้างๆกับเฮือนใจยองเนี่ยแหละ
ศูนย์เก้าศูนย์
ครับ
สามสองแปด
ไหนตกลงลูกเพจชอบอะไรบ้างคะ
หนึ่งหนึ่งสี่หก
อ่ะเอาเดี๋ยว
สี่
ถามรายละเอียด
ลงกระบะ
เรื่องร้านแล้วครับพี่
นี่นี่อันนี้มีนกเงือกนี่เห็นไหม
เดี๋ยวอันนี้ให้ทาง
อันนี้ยัง
รายละเอียดของงานร้านเนี้ยที่จันเห็นนะ
อาจารย์ก่อนก็ได้
เขาจะมีความกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่ข้างในอ่ะ
ที่ส่งไปแล้ว
ศูนย์เก้าศูนย์อะไรนะ
เห็นไหมแอคแอค acting นี้ไหม
สามสอง
เนี่ยมีหมูป่า มีช้างมีมีสิงโต
สามสองแปด
คือแบบมันซ่อนความเป็นป่า
หนึ่งหนึ่งสี่หก
สองร้อยนะ
ชีวิตอ่ะซ่อนชีวิตอยู่ในไม้อ่ะได้แบบ ละมุนละไมมากเลยคือไม้มีชีวิตอ่ะดูนี่นี่คือใบไม้เนาะแล้วก็เป็นทาง
ไม่เสียดายไม้เนาะ
จริงๆอ่ะ
เป็นเถาป่าแล้วก็มีลิง นั่งอยู่มีนกมีช้างตัวใหญ่
เออแต่เครื่องไม่งอนหรอก
มี
ทั้งเนี่ยดูดิเป็นโขงเลยอ่ะ
มีลูกลิงด้วยพี่ครอบครัว
ครับ
สวยมากแล้วใบไม้เขานะไม่ใช่เป็นใบไม้แบบ
มันต้องเอารถเอารถมาขนอ่ะรถเราอ่ะ
สักแต่เป็นใบไม้นะ
ไม่แข็ง
ถ้าไม่ดีมันชิปปิ้ง
มันมีความเป็นชีวิตมากอ่ะ
สบายใจ
มันเป็นท่อนไม้ที่ดูไม่มีอะไรแบบหมายถึงว่าเป็นท่อน
พี่ชอบมากเลย
เฮ้ย
ไม้ที่ไม่ไม่
ตีรังรถอ่ะ
มีนกกำลังจูจีกันด้วย
ตีรังแล้ว
ไหนเออ
ไหนไหนนกจูจี
ผมก็เก็บดูเลย
เนี่ยพี่
เออเฮ้ยตรงนั้นน่ะมีมีกวางเกาหู
ส่งชิปปิ้ง ชิปปิ้งหมด
อ๋อ
ชิปปิ้ง
อันนี้ผึ้งวะเนี่ยพี่
มีรังผึ้งด้วยโอ้ย
รังผึ้ง
สบายใจ
ตายน่ารักมากเลยอ่ะเห็นไหม
ส่งชิปปิ้ง ก็ประมาณไม่เกินห้าร้อย
งานมันแบบ นี่แหละงานอาร์ตเนาะ
ชิ้นนี้นะ
ดูยังไงก็แบบ
อืม
โดนตีรังก็ประมาณ
มีความ
มีรังผึ้งด้วย
ร้อย
ว้า
นะ
ห้าสิบตีรัง
วอ่ะ ถ่ายรูปให้หน่อยสิ
ไหนรังผึ้ง
นี่พี่
อ๋อ บาย
มา หนึ่งสองสามแบบหนึ่งนะให้ให้เห็นยาวๆพี่นะอีกรอบหนึ่ง
ที่เดินไปดูที่
อัน
หนึ่งสองสาม
เอ่อที่ลำพูน
โอเค
พี่ทวีครับ
แม่ทะ
แม่ตา
พี่ทวี
แม่ทาหรือแม่ทะ
ทำอัลบั้มให้
แม่ตา
แม่ทา
พี่ด้วยนะ
แม่
ครับพี่เดี๋ยวผมทำให้
พี่ขอถ่ายรูปกับพี่ดาวินหน่อย
เออเอออันนี้เป็นไปไปแม่ทา
เฮ้ยเราถ่ายรูปกับพี่ดาวินหน่อย
มัดมัดเขาไว้
พี่ดาวินถ่ายรูปนี่นี่นั่งตรงนั้นแหละพี่นั่งนั้นถูกแล้วอ่ะ
อ๋อ
พี่ทวีครับ
พี่โอพี่โอแฟนมา
ชิ้นนั้นเท่าไหร่อ่ะพี่ อันใหญ่สุดนั้น
หกหมื่นห้าครับ
เออเอาเลยอันนั้น F เลยค่ะ
หกหมื่นห้า
F
เอ๊ะ
เฮ้ย
ไม่พี่เอฟอันนี้แล้วนะ
หกหมื่นห้า
โทรศัพท์พี่อยู่ไหนวะ
อ่ะล่าสุดโทรศัพท์คุณอูหาย
อันนี้ไม่ทำอะไรพี่
อ๋อตอกสิ่วตอก
ไม่มี
เอออยู่นี่เหรอ
อะไร
เอาถืออาวุธสักอาวุธหนึ่ง
เออยิ่งใหญ่ดูแบบหืม
วิ่งกันขวาง
อ่ะทำท่าทำท่า
สุดยอด
มาพี่มองกล้องพี่มองกล้อง หนึ่งสองสาม ครั้งหนึ่งหนึ่งสองสาม
นี่นะครับพี่ทวีนะฮะพี่ทวีผู้เป็น เจ้าของร้านเป็นคนแกะทั้งหมดนี้ด้วยตัวเองเลยนะครับ
เท่าไหร่แปดหมื่นนั้นน่ะ
อ่า
พี่มอง
หกหมื่นห้าพี่
หกหมื่นห้า
พี่ยิ้มทำเยี่ยมทำเยี่ยมหน่อยเยี่ยมเยี่ยม
ช้างตัวละเก้าพัน
นี่ช้างมีเก้า
โอเคยิ้มหนึ่งสองสาม
ช้างห้าขานะครับเป็นช้างวิเศษ
เราเอาเอาช้างเราให้พี่เขาดูไว้แกล้งไง ช้างไม่ไม่มีขา
อ๋อขาหัก
เอามาดูดิเผื่อเขาแก้ได้
ขาหักไม่พี่หมายถึงเขาเขาทำให้มีขา
พี่ดูพี่มันเป็นไม้พยุงอ่ะมันแก้ได้ไหมอ่ะมันไม้มันแข็งอ่ะ
โอ้ไม้พยุง
คุณเล็กเธอต้องเลือกนะ
ไม้พยุง
ครับ
แข็งมาก
ขาที่ห้าแต่ละตัวไม่เท่ากันเธออยากได้ไซส์ไหน
ไป ไหน
แข็งมาก
อ๋อทำไมต้องผมล่ะพี่
แล้วก็
อ้าวทำไมล่ะ
ฮะ
นี่
สัตว์บ้านคู่เมือง
ใช้
ช้าง
บอกว่าเธออ๋อ
โอ้
ช้างห้าขา
กระต่าย
อ๋อ
ทีแรกว่าแฟนไม่อยากขายเอาไว้กว่า
นะฮะอ่าก็
เขา
นี่นะครับใครอยากจะมา
นะ
อุดหนุนพี่พี่ทวีนะครับ
เอา
มาดูงานแกะสลักที่มันแบบโอ้มันไม่ธรรมดาจริงลูกเพจต้องต้องมาเห็นด้วยตาจริงๆมันมันไม่ธรรมดาจริง
พี่ พี่เขาเห็นงานเขาอะ
ครับ
คือถ้าเราดูเราจะอุ้ยหกหกหมื่นห้าแพงแต่พอแต่พอเรามาดูเราจะรู้สึกว่า
โอ้จะแพงอ่า
ไม่เดี๋ยวจะมีน้องมา
คือให้ให้
รายละเอียดอะ
ให้ค่าให้ค่าฝีมือให้ค่า
ดูดิมันเหมือนจริงเลยเนี่ยพี่
จินตนาการให้ค่าค่าแรงเขาเถอะ
ความใส่ใจ
ทำให้หมดจริง
มันไม่แพงหรอก
ครับ
งั้นฝรั่ง
ถ้าเราเปรียบเทียบกับความตั้งใจที่เขาทำ
จีนไม่ยอมรับ
แค่ตัวเนื้อไม้ก็ก็ราคาระดับหนึ่งแล้วแล้วบวกกับฝีมือบวกกับความละเอียดบวกกับจินตนาการที่พี่เขาใส่ลงไปเนี่ย
ทำจน
คุ้ม
ไม้ชิ้นเนี่ย
ทำจน
จะไม่มีค่าแล้วพี่เขาทำจนมีค่า
ครับ
ยี่สิบสามสิบปีมาแล้ว
ครับ
เฮือนใจ
เฮือนใจยอง
ใจยองเออเฮือนใจยอง
ครับ
จอดรถข้างหลังนะ
ข้างหลังข้างหลังเฮือนใจยอง
ถ้าจอดรถข้างหน้าเราจะไม่เห็นถ้าจอดรถข้างหลังร้านเนี่ยเดินมายังไงก็เห็น
ครับ นะฮะก็เจอร้านของพี่ทวีก่อนนะครับ แต่ว่าอาจจะต้อง มาอาจจะต้องดูว่าพี่ทวีอยู่หรือเปล่าว่าเผื่อพี่ทวีอินดี้จะไปนั่ง แกะสลักไม้อยู่ที่ไหน
ผมว่าคนจีนชอบ คนจีนเขาเขาเขา
ค่ะฝากไว้
ครับโอเค
ไป
แล้วเขาเขา
ก็ขอบคุณลูกเพจนะครับ
ปกติเขา
ใครที่เข้ามาคอมเมนต์กันบางคนเคยมาบางคนไม่เคยมาบางคนสนใจงาน
เรา เขาบอกว่ามี
หรือว่าอยากจะมาชมด้วยตาตัวเองก็มาได้เลยครับเนี่ยย้ำกันอีกทีครับเฮือนใจยองที่เชียงใหม่นะครับ โอเคขอบคุณลูกเพจที่เข้ามาดูนะครับ แล้วเจอกันใหม่ Live ต่อไปครับสวัสดีครับ